Central American Common Market.
ตลาดร่วมอเมริกากลาง ซี เอ ซี เอ็ม สมาคมของ ห้า ประเทศในอเมริกากลางที่ก่อตั้งขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับภูมิภาคผ่านการค้าเสรีและการบูรณาการทางเศรษฐกิจ ซี เอ ซี เอ็ม ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบบทสนองความต้องการของงอประเทศสมาชิกในการร่วมมือกันเพื่อดึงดูดทุนอุตสาหกรรมและสร้างความหลากหลายทางเศรษฐกิจในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซี เอ ซี เอ็ม มีความก้าวหน้าอย่างมากในการขยายการค้าและการผลิตในภูมิภาคอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิกจำนวนมากถูกขจัดหรือลดลงและระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด การค้าระหว่างกันก็เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ด เท่าของระดับก่อนหน้าอย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ฮอนดูรัสและเอลซัลวาดอร์ได้ยุติความสัมพันธ์ทางการค้าและการทูตในช่วงที่เรียกว่าสงครามฟุตบอล ซี เอ ซี เอ็ม นำระบบบูรณาการของอเมริกากลางมาใช้เพื่อประสานงานนโยบายทางการ